เรียนท่านรองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 23 ที่เคารพ ในนามศูนย์ฝึกย่อย วิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ยินดีต้อนรับท่านและคณะเป็นอย่างยิ่ง ศูนย์ฝึกย่อยวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ตั้งอยู่ถนนสนามบิน ตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มีเนื้อที่ 28 ไร่ 2 งาน 60 ตารางวา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ปรัชญาวิทยาลัย ทักษะดีมีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ เชี่ยวชาญเทคโนโลยี มีมาตรฐานวิชาชีพ สู่สากล เริ่มทำการฝึกนักศึกษาวิชาทหารเมื่อปีพุทธศักราช 2540 เป็นศูนย์ฝึกย่อยมาแล้ว 3 ครั้ง ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 674 คน และเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 จำนวน 11 นาย ชั้นปีที่ 2 จำนวน 9 นาย และชั้นปีที่ 3 จำนวน 3 นาย รวม 3 ชั้นปีจำนวน 23 นาย บริหารงานโดย ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ สมพงษ์แสนบุตร ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ ศูนย์ฝึกย่อย วิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์เปิดทำการฝึกในห้วงวันที่ 12 ถึง 22 กันยายน พุทธศักราช 2559 มีสถานศึกษาวิชาทหาร ส่งนักศึกษาวิชาทหารเข้ารับการฝึกจำนวน 15 สถานศึกษาดังนี้ 1. โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ 2. โรงเรียนแก่งนาจารพิทยาคม 3. โรงเรียนขมิ้นพิทยาสรรค์ 4. โรงเรียนจำปาหลวงวิทยาคม 5. โรงเรียนดอนจานวิทยาคม 6. โรงเรียนเทศบาล2วัดสว่างคงคา 7. โรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์ 8. โรงเรียนสหัสขันธ์ศึกษา 9. โรงเรียนหนองสอพิทยาคม 10. โรงเรียนเหล่านาแกวิทยานุสรณ์ 11. โรงเรียนอนุกูลนารี 12. วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ 13. วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ 14. วิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ 15. มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ แยกเป็นชั้นปีดังนี้ ชั้นปีที่ 1 ชายจำนวน 353 นาย หญิงจำนวน 52 นาย ชั้นปีที่ 2 ชายจำนวน 311 นาย หญิงจำนวน 83 นาย ชั้นปีที่ 3 ชายจำนวน 262 นาย หญิงจำนวน 66 นาย รวมจำนวนยอดทั้งสิ้น 1,127 นาย โดยชุดครูฝึกที่ 3 จังหวัดกาฬสินธุ์ประกอบด้วยกำลังพล 6 นายดังนี้ 1. พันตรีมานพแก่นคำ หัวหน้าชุดครูฝึกที่ 3 2. ร้อยตรีธนงชัยแอบปิ่นจันทร์รองหัวหน้าชุดครูฝึกที่ 3 3. จ่าสิบเอกสายันศรีวิชาครูฝึก 4. สิบเอกณัฐวุฒิบุตรโพครูฝึก 5. สิบเอกสุภกรกุศสวรรค์ครูฝึก 6. สิบเอกวัชรินทร์มาตรา ครูฝึกและธุรการ ในวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2559 เวลา 10:30 น.โดยกำหนดให้มีพิธีเปิดการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ประธานในพิธี ท่านสุรพจน์ รัชชุสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี โดยกิจกรรมในพิธีภาคเช้าดังนี้ การประดับเครื่องหมายนักศึกษาวิชาทหารบังคับบัญชา การมอบเครื่องแบบให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 พิธีไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนทำการฝึกและเจิมตำราเรียน ในภาคบ่าย เวลา 13:30 น.กระทำพิธีซาบซึ้งพระคุณแม่ โดยมีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ สมพงษ์แสนบุตร ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน และนิมนต์พระคุณเจ้า พระมหาสมพร กิติวันโน วัดชัยสุนทร อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวนหนึ่งรูป เพื่อแสดงธรรมในหัวข้อเรื่องพระคุณของแม่ ต่อจากนั้นพันตรีมานพแก่นคำหัวหน้าชุดครูฝึกที่ 3 ได้ประถมนิเทศผู้ปกครองของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 เพื่อให้ทราบถึงนโยบายการฝึกของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนและสิทธิที่จะได้รับ การดำเนินการฝึกได้ปฏิบัติตามนโยบายและแผนการฝึกของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนอย่างเคร่งครัดดังนี้ ชั้นปีที่ 1 ทำการฝึกบุคคลท่ามือเปล่าท่าอาวุธแถวชิด และการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงโดยใช้ปืนเล็กยาวเจเกอร์ขนาด.22 นิ้วจำนวน 10 นัด ชั้นปีที่ 2 ทำการฝึกบุคคลท่ามือเปล่า ท่าอาวุธ แถวชิด การใช้ดาบปลายปืน และการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง โดยใช้ปืนเล็กยาวเจเกอร์ ขนาด.22 นิ้วจำนวน 10 นัด ชั้นปีที่ 3 ทำการฝึกหมู่ปืนเล็กทางยุทธวิธี และการฝึกพลประจำปืนกล M60 ซึ่งจะสามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บังคับหมู่ปืนเล็กได้ มาตรการการรักษาความปลอดภัยทางการฝึกมีดังนี้ การติดตั้งธงสัญญาณในการฝึกเพื่อแสดงอุณหภูมิความชื้นสัมผัสของอากาศ การจัดทีมชุดพยาบาลเบื้องต้น โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลกาฬสินธุ์และมูลนิธิคุณธรรมสงเคราะห์จังหวัดกาฬสินธุ์เต็กกาจีเซียงเกาะจังหวัดกาฬสินธุ์ การควบคุมการฝึกการใช้อาวุธด้วยกระสุนจริงอย่างเคร่งครัด การแต่งตั้งผู้ช่วยครูเวรผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ร่วมทำการฝึกตรวจเครื่องแต่งกาย และรับยอดก่อนทำการฝึก ควบคุมอำนวยการประสานงานตลอดห้วงการฝึก การฝึกซ้อมท่ากระบี่ให้กับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และชุดแสดงการยิงปืนฉับพลัน โดยใช้นักศึกษาวิชาทหารจำนวน 100 นาย เพื่อเตรียมความพร้อมในการสวนสนามประจำปีพุทธศักราช 2559 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างการฝึกยังได้จัดรอดอจิตอาสาดังนี้ วันที่ 15 กันยายน 2559 อบรมการขับขี่รถฉุกเฉินของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ พัฒนาภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้ภายในเขตพุทธมณฑลแก่งดอนกลางเขตเทศบาลเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 16 กันยายน 2559 พัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์และพื้นที่วัดทุ่งศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 17 กันยายน 2559 เปิดศูนย์บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์และหน่วยงานราชการในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 18 และ 19 กันยายน 2559 รด.จิตอาสาศูนย์ซ่อมสร้างบริการชุมชน Fix It Center ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 20 กันยายน 2559 เวลา 7 นาฬิกา ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันอำลาตำแหน่ง จากนั้นในเวลา 9 นาฬิกาได้จัดนักศึกษาวิชาทหารจำนวน 200 นาย ร่วมกิจกรรมในพิธีสวนสนามอำลาตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ณ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นอกจากนี้ยังได้เชิญวิทยากรจากหน่วยงานข้างเคียงมาให้ความรู้เพิ่มเติมกับนักศึกษาวิชาทหารดังนี้ ชั้นปีที่ 1 อบรมเรื่องการจราจรจากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ชั้นปีที่ 2 อบรมเรื่องการบรรเทาสาธารณภัยจากมูลนิธิคุณธรรมสงเคราะห์กาฬสินธุ์เต็กกาจีเซียงเกาะจังหวัดกาฬสินธุ์ ชั้นปีที่ 3 อบรมเรื่องหน้าที่กำลังสำรองและสิทธินักศึกษาวิชาทหารจากสัสดีจังหวัดกาฬสินธุ์ นักศึกษาวิชาทหารหญิงทั้ง 3 ชั้นปี อบรมเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจากโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ จากการดำเนินการฝึกนักศึกษาวิชาทหารทั้ง 3 ชั้นปีแล้ว ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารยังได้จัดชุดตรวจสอบการฝึกนำโดยพันโทบุญถิ่นจันทภูผู้บังคับหน่วยฝึกศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 เป็นหัวหน้าคณะกรรมการตรวจสอบการฝึก เพื่อให้ได้มาซึ่งมาตรฐานตามนโยบายของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนที่ต้องการ ทั้งนี้การดำเนินการฝึกอยู่ภายใต้การควบคุมของพันเอกรังสรรค์ตันสิทธิแพทย์ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 อย่างเคร่งครัด นอน้ำหนึ่งใจเดียวกลมเกลียวสามัคคี สอศึกษาดีมีความรู้คู่คุณธรรม ทอทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน
เรานักศึกษาวิชาทหาร โครงการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย ยามศึกเราร่วมรบพร้อมเพลีชีวัน เพียงกันทุกคนร่วมใจ ต้องเตรียมเพราะความเกรียงไกร เลือดไทยยอมพลี